เมื่อคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศ ไม่มีใครคาดเดาได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามมา แชมป์เก่าพังทลายลง พ่ายแพ้ถึง สิบหก นัดในทุกรายการ นับเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ สิบหก ปีของพวกเขา เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้วางรากฐานยุคสมัยที่รุ่งเรืองที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษ ได้นำพาความล่มสลายอันน่าตื่นตะลึงมาสู่สโมสร จนคำถามต่างๆ ไม่ใช่แค่ถูกตั้งขึ้นเฉยๆ แต่กลับถูกตะโกนก้องไปทั่วทุกสารทิศในวงการฟุตบอล มาถึงตอนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีก เออร์ลิง ฮาลันด์กำลังสร้างความหวาดกลัวให้กับแนวรับอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สร้างสถิติใหม่ด้วยความสม่ำเสมออันน่าพรึงกลัว คำถามที่ทุกคนต่างสงสัยได้เปลี่ยนจากซิตี้มีปัญหาอะไร เป็นพวกเขาพลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างไร ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า จะเป็นบทที่มืดมนที่สุดของกัวดิโอลาที่เอติฮัดสเตเดียม เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขามาถึง ซิตี้จบฤดูกาลโดยไม่ได้ชูถ้วยรางวัลใหญ่แม้แต่รายการเดียว รั้งอันดับ สาม ในพรีเมียร์ลีกด้วยคะแนนเพียง เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนต่ำสุดภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวสเปน ความฝันในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกต้องจบลงในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับเรอัลมาดริด
แม้แต่ถ้วยในประเทศก็ยังไม่ช่วยให้รอดพ้น ตกรอบ อี เอฟ แอล คัพโดยท็อตแนมในรอบ สี่ ก่อนที่ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพต่อคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ ปิดฉากด้วยประตูของเอเบเรชีเอเซ่ สถิติเหล่านี้สร้างภาพอันน่าหดหู่ สถิติการแพ้ สิบหก ครั้งในทุกรายการ ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ซึ่งแฟนบอลซิตี้ส่วนใหญ่คงอยากจะลืมเลือนไปเสียมากกว่า สถานการณ์ตกต่ำไม่ได้เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่กลับเป็นหายนะ เดือนพฤศจิกายนและธันวาคมกลายเป็นเดือนแห่งความทุกข์ยาก ซิตี้ต้องพ่ายแพ้ติดต่อกันถึง สี่ นัด ยุติสถิติไร้พ่ายในลีก สามสิบสอง นัด สิ่งที่ทำให้การล่มสลายครั้งนี้เจ็บปวดยิ่งกว่า คือการเห็นแก่กระดูกสันหลังของอาณาจักรของกวาร์ดิโอลาที่พังทลายลง เควิน เดอบรอยน์วาทยากรวงออเคสตราของแมนเชสเตอร์ซิตี้มานาน สิบ ปี ย้ายไปนาโปลีเมื่อสัญญาของเขาหมดลง คายวอลเกอร์กองหลังตัวหลักที่ไว้ใจได้ ย้ายไปเบิร์นลีย์ แจ็คกรีลิช กุนโดกัน เอเดสัน อาคันจี การจากไปนั้นโหดร้ายไม่ใช่แค่นักเตะที่จากไป
แต่พวกเขากำลังนำประสบการณ์อันล้ำค่ามากมายติดตัวไปด้วย ห้องแต่งตัวที่เคยชนะทุกอย่างกลับรู้สึกว่างเปล่าขึ้นมาทันที เบื้องหลัง กัวดิโอลากำลังต่อสู้กับปีศาจร้ายของตัวเอง มีรายงานออกมาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าชีวิตสมรสของเขากับคริสติน่าเซล่ากำลังสั่นคลอน ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาตั้งแต่ยังเด็กในแคว้นกาตาลุญญา และเริ่มต้นแยกกันอยู่จนกระทั่งเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า กระบวนการหย่าร้างก็เริ่มต้นขึ้น สำหรับผู้ชายที่ทุ่มเททั้งชีวิตกับงาน ความวุ่นวายส่วนตัวกลับแทรกซึมเข้ามาในชีวิตการทำงานของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ที่รู้จักกวาร์ดิโอลาต่างพูดถึงผู้จัดการทีมที่ต้องการความมั่นคงนอกสนามเพื่อสร้างมนต์วิเศษ ความมั่นคงนั้นได้จางหายไป ฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบห้า จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดครั้งใหญ่ และซิตี้ก็ไม่ลังเล เงิน สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ไหลออกจากสโมสร ขณะที่กัวดิโอลาและสกีเบกิริสตาน ผู้อำนวยการฟุตบอล ออกไปใช้เงินซื้อนักเตะหน้าใหม่ สิบ คน ได้แก่ รายานไอต์นูรี ที่จะมาแก้วิกฤตแบ็กซ้าย ทิจานี่ไรเดนส์ ที่จะมาเติมเต็มแดนกลาง และลายานเชอร์กี้ ที่จะมาเติมความคิดสร้างสรรค์ จานลูจี้ดอนนารุมา ก็เข้ามาแทนที่เอเดสันเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงทีมครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์ แต่ความหวังยังคงลิบหลี
ลิเวอร์พูลใช้เงินไปมากถึง สี่ร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุด และดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดยั้งได้ อาร์เซนอลก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพื่อท้าทาย ซิตี้ พวกเขาถูกมองข้ามในคำทำนายก่อนเปิดฤดูกาลส่วนใหญ่ เมื่อฤดูกาลการถล่มวูฟ สี่ ประตูต่อศูนย์ในวันเปิดฤดูกาลทำให้เกิดความหวังลมๆแล้งๆ ไคล์ วอลเกอร์ที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทน ดูจะเป็นหายนะ เจ็ด วันต่อมา ไบรตันก็สร้างความเสียหายอีกครั้งให้กับซิตี้ ด้วยการพลิกกลับมาชนะ สองหนึ่ง ที่สนาม เอ็ม เอ็กซ์ Stadium แม้ว่าฮาลันจะยิงประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมก็ตาม ความพ่ายแพ้ สอง ครั้งจาก สาม เกมแรก ทำให้ซิตี้ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตารางก่อนเกมดาร์บี้แมตช์เดือนสิงหาคม ความกดดันบีบคั้นอย่างหนักหน่วง กวาร์ดิโอลาต้องเผชิญกับคำถามว่า วิธีการของเขาเริ่มจืดชืดลงหรือไม่ หรือเกมได้ผ่านเขาไปแล้วหรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริม แม้จะต้องดิ้นรนอย่างหนัก กลับเหนือกว่าเพื่อนบ้านอย่างน่าเหลือเชื่อ สื่อมวลชนต่างพากันออกมาแสดงความยินดี แต่ในบ่ายวันฝนตกวันนั้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อศูนย์ ด้วยฟอร์มการเล่นที่บ่งบอกถึงการกลับมาผงาดอีกครั้ง
ในเกมกับยูไนเต็ด จากนั้นก็มาถึงโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของฮาลัน ลูกยิงเฉียดของนักเตะชาวนอร์เวย์ที่ยิงใส่เอาไตบายินดี ตามด้วยลูกยิงอันเฉียบคมจากลูกยิงสุดสวยของแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำให้เขายิงประตูที่ แปด ในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้จากการลงสนามเพียง เก้า นัด ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ไบรอัน เอมเบอโมเซฟลูกวอลเล่อันทรงพลังได้อย่างยอดเยี่ยม สี่ วันต่อมาฮาลันก็ยิงประตูอีกครั้งในเกมเปิดสนามกับนาโปลีในเกมแชมเปี้ยนส์ลีก โดยยิงครบ ห้าสิบ ประตูในรายการนี้จากการลงเล่นเพียง สี่สิบเก้า นัด ซึ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เควิน เดอบรอยเฝ้าดูจากม้านั่งสำรองฝั่งตรงข้าม ขณะที่ทีมเก่าของเขาเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ ค่ำคืนอันแสนซาบซึ้งใจที่เอติฮัดสเตเดียมเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ โมเมนตัมเริ่มก่อตัวขึ้นเสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งต่อหนึ่ง โดยฮาลันยิงประตูแรกให้ทีมเก็บได้ หนึ่ง แต้ม แม้ว่ากาเบรียล มาร์ติเนลลี่จะยิงตีเสมอในช่วงท้ายเกม จากนั้นก็มาถึงเกมถล่มเบอร์ลี่ในบ้าน ห้าต่อหนึ่ง โดยฮาลันยิง สอง ประตูในช่วงท้ายเกม ริโก้ ลูอิสลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ครบ หนึ่งร้อย นัด ขณะที่ซิตี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ เจ็ด มี ห้า แต้มจากอันดับ สอง นับเป็นการยืนยันสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาแล้ว
และเออร์ลิง ฮาแลนด์คือเหตุผล ตัวเลขนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ยิงไป สิบเอ็ด ประตูจาก แปด เกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ยี่สิบสาม ประตูจากการลงเล่นทั้งสโมสรและทีมชาติรวมกัน สิบสาม นัด เขายิงประตูในนามทีมชาติไปแล้ว ห้าสิบ ประตู จากการลงเล่นเพียง สี่สิบหก นัด ทำลายสถิติของแฮร์รี่ เคนลง ยี่สิบห้า นัด มีเพียง สาม ครั้งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่มีนักเตะทำประตูได้ สอง หลักภายในวันแข่งขันที่ แปด ทั้ง สาม เหตุการณ์นี้เป็นของฮาแลนด์ ทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า และปัจจุบันคือ สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เขากำลังไล่ตามประวัติศาสตร์ในหลายทิศทาง สถิติ หกสิบสาม ประตูของดิกซี่ดีนในทุกรายการตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสองแปด ถือเป็นมาตรฐานของฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษ ฮาแลนด์ทำได้ ห้าสิบสอง ประตูในฤดูกาลแรกของเขา ด้วยอัตราประตูปัจจุบันของเขา เขากำลังอยู่ในเส้นทางที่จะทำลายสถิติเกือบศตวรรษนั้น อะไรที่เปลี่ยนไป แพทเนวิน อดีตปีกเชลซี อธิบายได้อย่างสมบูรณ์แบบว่า เขาดูเหมือนผู้ใหญ่ที่กำลังเล่นกับเด็กๆเลย เขากลับมาเป็นแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหม กองหน้าตัวเป้าปรากฏตัวขึ้นแล้ว ใช่ ฮาแลนด์เล่นได้อันตรายเสมอมา แต่ตอนนี้เกมรอบด้านของเขาพัฒนาขึ้นมาก ทั้งการเคลื่อนที่ การเล่นเชื่อมเกม และการเล่นเกมรับ ทุกอย่างพัฒนาขึ้น
เกรนเมเร่กล่าวว่า ตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเป็นเพียงตัวทำประตูเท่านั้น ฟอร์มการเล่นโดยรวมของเขากำลังพัฒนาขึ้น แต่ภายใต้ความรู้สึกยินดีนี้กลับมีความกังวลซ่อนอยู่ จาก สิบเจ็ด ประตูในลีกของซิตี้ในฤดูกาลนี้ ฮาลันด์ทำได้ สิบสาม ประตู โฟเดน นูเนส ไรเดอร์ส และเชอร์กีทำได้คนละประตู การพึ่งพาทีมนี้อันตรายมาก ฤดูกาลที่แล้วสอนซิตี้ให้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของฮาลันด์ทำให้เขาเสียศูนย์ ระบบทั้งหมดก็หยุดทำงาน กวาดิโอลาก็รู้เรื่องนี้ดี เราไม่สามารถพึ่งพาเขาคนเดียวได้ เขายอมรับหลังเกมกับเอเวอร์ตัน ปีก กองกลางตัวรุก พวกเขาต้องก้าวขึ้นมาอีกขั้นและทำประตู โอกาสมีให้เห็นชัดเจน และพวกเขาต้องทำประตูให้ได้ นอกเหนือจากกลยุทธ์และการย้ายทีมแล้ว ยังมีองค์ประกอบความเป็นมนุษย์ในการฟื้นฟูของซิตี้ที่ไม่อาจมองข้ามได้ กวาดิโอลาดูเปลี่ยนไปในตอนนี้ ความตึงเครียดที่ปกคลุมใบหน้าของเขาตลอดช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาได้จางหายไปแล้ว เพื่อนๆบอกว่าการแยกทางกับคริสติน่าแม้จะเจ็บปวด แต่ก็ทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัด ชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลวไม่ได้มาถ่วงดุลกับความต้องการของผู้บริหารระดับสูงอีกต่อไป
ความมุ่งมั่นของเขาเฉียบคมขึ้น การหย่าร้างที่กำลังจะเสร็จสิ้นทำให้เขาแบ่งส่วนงาน กลับไปทุ่มเทกับงานอย่างเข้มข้น ซึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตช่วงแรก ๆ ของเขาที่เอติฮัด
เป็นไปไม่ได้ที่จะประเมินว่าการบรรเทาทางจิตใจนั้นมีความหมายต่อทีมของเขามากเพียงใด แต่การเปลี่ยนแปลงนี้สอดคล้องกับการฟื้นตัวของซิตี้มากเกินกว่าที่จะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ ผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมจำเป็นต้องมีจิตใจที่แจ่มใส และกวาร์ดิโอลาดูเหมือนจะค้นพบความคิดของเขาอีกครั้ง ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลยังคงเป็นทีมเต็ง แต่ซิตี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสิ่งสำคัญบางอย่างในช่วง หก สัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นคือพวกเขายังไม่จบแค่นี้ แชมป์เก่าที่ดูเหมือนตายทั้งเป็นในเดือนกันยายน ได้กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ท็อป สาม มีแต้มห่างกันน้อยมากเมื่อเทียบกับอีก สอง ทีม ฮาลันด์ที่กลับมาฟอร์มร้อนแรงอีกครั้ง ผู้จัดการทีมที่ค้นพบเป้าหมายของตัวเองอีกครั้ง คำถามคืออะไรกันแน่ เกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขากำลังทำในสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุด นั่นคือการรับมือกับความยากลำบากอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไร้ความปราณี จักรวรรดิโต้กลับ และวงการฟุตบอลอังกฤษน่าจะกังวลกันมากๆ เพราะเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้และเออร์ลิงฮาลันด์ก้าวขึ้นมาพร้อมกันแชมป์ก็มักจะตามมา และหลังจาก สิบสอง เดือนแห่งความทุกข์ยาก ทีมนี้ก็ดูกระหายอีกครั้ง คุณคิดว่าซิตี้เซนต์มีโอกาสคว้าแชมป์หรือไม่ บอกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลย
และถ้าชอบบทวิเคราะห์นี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ